สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุข เสริมพลังบวกของเรานะคะ บวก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 ให้มากที่สุดเลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆ จริงๆจากใจนะคะสำหรับการสมัครสมาชิกเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะมีสตรีมสดเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจ้งให้ทราบนะคะ วันนี้นะคะ แรนดอมของเราอยากที่จะ จริงๆทำเกี่ยวกับคลิปนะคะธาตุดินน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะลงพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เข้ามาทำธาตุนะคะ ดินน้ำลมไฟให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ท่านใดดูควบคู่กันไปก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแต่ว่าคืนนี้อยากจะทำแรนดอมก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าอยากที่จะ ทำคอนเทนต์ แบบนี้ให้กำลังใจทุกคนด้วยนะคะ กับใครกำลังจะเข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็อาจจะมี guideline ดีๆนะคะ ให้กับทุกคนด้วยนะคะกับ Random EP ของเราน่าจะเป็น จำไม่ได้ละค่ะ <laughs> น่าจะ 88 หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่านะคะ ขอพลังงานนะคะ แห่งไพ่ทารอตนะ สื่อถึงทุกๆคนที่ฟัง Random EP นี้นะคะ กับใครกำลังจะเข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว อีกไม่กี่วันค่ะ อีก 3 วันเท่านั้นเอง 29 30 31 3 วันนะคะ เราก็จะเข้าดาวกันแล้วค่ะทุกคนนะ เวลาผ่านไปเร็วมากเลย ปีหนึ่งแป๊บๆหนึ่งเห็นไหมคะ ถ้าเรารู้สึกว่าปล่อยวางแล้วมีความสุขกับทุกๆวันมันจะไปเร็วมาก แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราโฟกัส หรือเราไปเครียดกับมัน มันจะรู้สึกช้า มันเหนื่อย มันล้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ปล่อยให้มันโฟลว์ไปกับความรู้สึกแล้วก็กาลเวลาของมันนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณค่ะ ขอพลังงานไพ่ทารอต 8 ไม้เท้า ดีจังเลยทุกคน การติดต่อสื่อสารนะคะ มันจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียว คุณอาจจะได้ติดต่อสื่อสารกับใครทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันรวดเร็วนะคะ ในครั้งแรกหรือรวดเร็วในการติดต่อสื่อสารนะคะ มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ เรื่องที่รู้สึกว่ามันแปลกนะคะ The World โอ้ เป็นคนต่างชาติก็ได้ คนแดนไกลจากคุณนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น8ไม้เท้าแล้วก็ The World นะคะ คนคนนี้ค่ะ เป็นคนที่แบบดูมีอำนาจ ดูมีความเป็นผู้นำ ดูยิ่งใหญ่นะคะ ดูเป็นคนที่แตกต่างจากคุณแน่นอนเลยนะคะ หรือเป็นอะไรสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น การกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนโลกคุณให้เป็นโลกใบใหม่เลยทีเดียวนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้คุณเคยเจ็บปวดเสียใจอะไรมาก็ตาม คนคนนี้จะเข้ามาเป็นสิ่งใหม่ๆให้กับคุณ จะเข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้การใช้ชีวิต การดำรงชีวิตหรือว่าการคิดนะคะ วิธีคิดหรือว่าการจัดการหรือว่า ความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเป็นหลักนะคะ The World คนแดนไกลนะคะ คนต่างชาติ ต่างภาษาของคุณ 7 ดาบนะคะ คุณจะได้เรียนรู้กับความสัมพันธ์ อย่าลืม 7 ดาบคือทริคในการลองใจนะคะ เขาจะมีกลวิธียุทธวิธี นะ <laughs> คะ ประมาณนั้นนะคะ ในการลองใจเราด้วย ถ้าเป็นต่างชาตินะ อย่าลืมดูนะคะ ต่างชาติเขามีทริคในการลองใจเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นระยะทางคำพูดการกระทำนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ถึงแม้จะเป็นคนไทยนะคะ ที่เขามีความเป็นผู้นำ หรือว่าที่เขาแบบมีคุณวุฒิวัยวุฒิ เขาก็อาจจะลองใจเราได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นการทดสอบซึ่งกันและกัน ถ้าคุณได้ติดต่อออนไลน์กับเขาไม่ว่าไทยหรือเทศนะคะ ขอให้ดูชัดๆว่าเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเห็นข่าวมามีสแกมเมอร์คือมีตลอดอยู่แล้ว เรื่องนี้คือเราแชทเรารู้สึกดี ถ้าเขาชอบเราจริงๆนะคะ ถ้าเขามองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง เขาจะนัดคุณเดท นัดเดทแล้วก็ได้มาเจอกัน พอเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันรวดเร็วมันกระทันหันนะคะ ได้รับ message จากคนทางไกลอะไรประมาณนี้นะคะ เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยทีเดียว และเขาคนนี้จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ 1ถ้วยเป็นความรัก เป็นความรัก เป็นความรู้สึกความรักครั้งใหม่ที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งค่ะนะคะ 7 ดาบคือเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มีความรักกับคุณนะคะ เหมือนกับว่าครั้งแรกรู้สึกว่าติดต่อกันแล้วมันรวดเร็วมากๆเลย แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะได้ เจอกันแบบที่จะได้เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งแรกในการคุยกันคือการทดสอบแล้วก็เรียนรู้จิตใจซึ่งกันและกัน ครั้งต่อไปนะคะ อาจจะมีการในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยความรู้สึกเป็นความรัก The Date นะคะ คนคนนี้อาจจะผ่านเรื่องราวความรักความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมายเหมือนคุณเลยนะคะ คือ มันเป็นได้2พลังงานเจอแล้วกับยังไม่เจอนะคะทุกคน เพราะว่าเป็น The Death นะคะ การกลับมาเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า The Empress 3ไม้เท้าสวยงามจังเลยนะคะทุกคนนะ วันนี้จะตามใจไพ่จะออกมากี่ใบออกมาเลยนะคะทุกคน <laughs> มี2กรณีค่ะ คุณยังไม่เจอนะคะ คุณยังไม่เจอ คุณจะได้เจอใครที่เป็นคนแดนไกล แล้วก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอเขาจะเห็นเลยว่าคุณคือ The Empress ของเขา เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เป็นคนต่างชาติ เป็นคนแดนไกลนะคะของคุณ แล้วก็ได้ติดต่อสื่อสาร การติดต่อสื่อสารในเรื่องของ conversation เยอะมากๆ แน่นอนไม่ว่าไทยหรือเทศจะต้องมีการสื่อสารที่ดีนะคะ การสื่อสารที่ดีความเข้าใจซึ่งกันและกันที่ดีเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะ ถ้าเรามีความเห็นไลฟ์สไตล์การพูดหรือความคิดการอ่านอะไรไปทางเดียวกันมันสามารถไปต่อได้ แต่ความรู้สึกก็อีกอย่างหนึ่งเช่นกันว่าจะใช่หรือไม่ใช่ ความรู้สึกมันอาจจะเป็นเพื่อน หรือว่าความรู้สึกจะสามารถพัฒนาเป็นคู่รักกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นสามไม้เท้าคนคนนี้จะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเพราะคุณเป็น The Empress ของเขา และเขาก็จะรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดอะค่ะ ไม่ถอยง่ายๆด้วย เป็นพลังงานของอะไรที่ไม่ถอยง่ายๆนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาว่ารวมกันอีกทีนะคะ ธาตุน้ำ คุณเป็นธาตุน้ำค่ะ เป็นราชินีถ้วย คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานแล้วก็การเงินอย่างที่บอกนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คุณอาจจะเจอเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น อ่อนโยน อบอ้อม จิตใจดีมากๆเลย รักธรรมชาติ รักทะเล คนชิลๆสบายๆ เป็นคนผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างเยอะแยะมากมายแล้วทีเดียว และเป็นคนที่นิ่งสงบในตัวตนของตัวเองเหมือนกัน ถ้าว่าให้ตัดก็คือตัดเหมือนกันนะคะ ตัดจบลงด้วยตัวเองเหมือนกัน เทมาเหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่อ่อนหวาน อ่อนไหว เข้มแข็งในตัวเองนะคะ เป็นคนที่คิดมากเหมือนกัน คิดเยอะเหมือนกัน แล้วก็ลังเลเหมือนกันในบางครั้ง แล้วเซนซิทีฟด้วยนะคะ เป็นคนมีทั้งเหตุผลแล้วก็อารมณ์ควบคู่กันไปนะคะ 10 เหรียญ โอ้โห สวยงามมากๆจริงๆนะคะ คุณจะเจอใครที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกันกับคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ มีมรดก มีทรัพย์สมบัติมากมาย เป็นคนที่ร่ำรวยแล้วก็มั่งคั่งก็ได้ค่ะ และเขาคนนี้จะเป็นคนที่สมถะชิลๆนะคะ ไม่ค่อยดูไม่ค่อยออกว่ามีล้นฟ้าหรือว่ามีเยอะมากมายขนาดนั้นก็ได้นะคะ เป็นคนชิลๆสบายๆ แต่ว่าก็แต่งตัวดูทันสมัยแล้วก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ สมวัยหรือว่าอ่อนกว่าวัยประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำตัวหรูหราใส่แบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรที่มันแบบอู้ฟ้าเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ 10 เหรียญ เป็นคนที่ประหยัดแล้วก็มัธยัสถ์นะคะ มากๆเลย เขาจะมาเข้ามามองความสัมพันธ์กับคุณแบบเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่แบบเด็กๆ ถ้าเป็น 10 เหรียญนะคะมองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ แล้วก็บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วย มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยกว่าจะก้าวข้ามผ่านการแต่งงานหรือว่าเป็นรักแท้นะคะ 10เหรียญเขาคนนี้จะสามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างเลย ไม่ให้คุณต้องลำบาก ห้าไม้เท้าจะมีเรื่องของการขัดแย้งกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน การไม่เข้าใจกัน การเถียงกัน การทะเลาะกันนะคะ เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คุณกับเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ น่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ และคุณก็ไม่ค่อยจะเปิดใจความรู้สึกของตัวเองให้เขาได้รู้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น The High Priestess เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่ง หรือว่าไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมายอะไรแบบนี้นะคะ และคุณก็เป็นคนที่มีดูดีมีเสน่ห์มากๆ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกคุณจะรู้สึกว่าเขาตกหลุมรักคุณ เขาจะมองคุณด้วยสายตาที่พริ้งพราววิ้งว้าวมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่หันไปมองใครเลย เขาจะมองแต่คุณผู้เดียวนะคะ มันจะมีเรื่องของการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ การทะเลาะกันเกิดขึ้น แล้วก็อะไรที่รู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์เกิดขึ้นนะคะ อัศวินไม้เท้าธาตุไฟนะคะ แน่นอนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปต่อได้ เพราะว่าเขาจะสู้ไม่ถอยเลยทีเดียวนะคะ สู้ไม่ถอยมันจะมีช่วงการทิ้งห่างแน่นอน เพราะว่าเป็น The Death ออกมากับ The High Priestess และแน่นอนเหมือนกับว่า เจอกันทะเลาะกันอีกไม่เข้าใจกันห่างนิ่งกันออกไป รอคอยแล้วกลับกันเข้ามาอีกแล้วก็เถียงทะเลาะกันอีกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้กลับมาอีกนะคะ พบเจอกันนะคะ เป็นพลังงานที่ มันไม่ต้องแบบคือไพ่ออกมาตามคำพูด wording นะคะ ที่สื่อออกไปเลยทีเดียวนะคะทุกคน 5 เหรียญคือการรอคอย คนคนนี้ค่ะไม่ทิ้งคุณแม้ยามลำบากแม้ยามอะไรก็ตาม เขาจะรู้สึกว่าเขารอคอยแต่คุณผู้เดียว เพราะว่าเป็นคนที่จริงจังและก็มุ่งมั่นมากๆ พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อความรัก พร้อมเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างด้วย เพราะเป็น10เหรียญนะคะ คุณอาจจะได้ย้ายถิ่นฐานนะคะ หรือว่าคุณต้องไปอยู่ประเทศเขาหรือเขาต้องไปอยู่ประเทศคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องแบบเหมือนเป็นรักระยะทางไกลนะคะ long distance แน่นอน เพราะว่ามันมีความรู้สึกของต้องมั่นอกมั่นใจจริงๆ แล้วก็หนักแน่นจริงๆนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความรักแน่นอนเป็นความรักแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และมีการทดสอบใจเกิดขึ้น แล้วก็เริ่มต้นในเรื่องของความรัก มีการนิ่งห่างกันออกไป แล้วก็รอคอยการกลับเข้ามาเจออีก เพราะยังไงเขาไม่ยอมถอยง่ายๆ ด้วยความที่ว่าคุณเป็น The Empress และคุณเป็นคนดีและจิตใจดีมากๆ ตามสเปคที่เขาต้องการ เขาก็จะคอยส่องคอยมองคุณอยู่ไกลๆ และอยากเข้ามา support ดูแลคุณด้วย แม้ว่าจะมีความรู้สึกว่าห้ามไม้เท้า การขัดแย้งกันไม่เข้าใจกัน อะไรที่มันรู้สึกว่ามันยังไม่เคลียร์ มันรู้สึกซับซ้อนและสับสนเหลือเกิน แต่สุดท้ายเขาก็ต้องสู้แล้วก็รอนะคะ อัศวินไม้เท้าคือลุย เพื่อที่จะรอคอยเพื่อที่จะมาพบเจอกับคุณ 5 เหรียญนะคะ ใครนะคะกำลังจะเข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณคะ วันนี้ไพ่ออกมาเยอะมาก 7 เหรียญ การจินตนาการ การฝันถึงนะคะ คนคนนี้จะเหมือนสเปคคุณเลย และเขาก็จะเป็นสเปคของคุณด้วยเช่นกันนะคะ เขาต้องส่องต้องมองคุณเวลาที่คุณห่างไกล ที่คุณไม่ได้เจอเขา ที่คุณ กับเขาได้ห่างได้นิ่งกันออกไป ได้ส่องกันแน่นอน ถ้าคุณไม่บล็อกเขานะคะ เหมือนกับว่าถ้าได้เจอกันแล้วต้องมีการทดสอบใจกันเกิดขึ้น มีการห่าง มีการไม่เข้าใจกัน เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเรื่องราวความสัมพันธ์ และเขาจะคิดถึงแต่คุณคนเดียว เฝ้ารอคุณ ทุกอย่างมันยังไม่จบ มันเฝ้ารออย่างเหนื่อย เฝ้ารออย่างทรมาน เฝ้ารออย่างคิดถึง ด้วยความที่ว่าตกหลุมรักคุณไปแล้วนะคะ และ7ถ้วยคือการจินตนาการ การฝันถึงนะคะ เขาจะวาดภาพเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ในอนาคตต่างๆนานามากมาย Six of Cups คนในอดีตชาติของคุณนั่นเอง ที่กลับมาเจอกับคุณในชาตินี้นะคะ เพราะฉะนั้น ไพ่ใบสุดท้ายก็คือ 6 ถ้วย คนในอดีตชาติของคุณ หรือว่าคนที่คุณรู้จักมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้นะคะ อาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าคุณอาจจะเจอแล้วก็ได้ หรือว่ารอคอยการติดต่อสื่อสาร เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าเจอแล้วก็อยากให้ใช้เวลาก่อนในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะไปต่ออีก step หนึ่ง เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดีมันจะเป็น step by step นะคะทุกคน 6 ถ้วย ความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็คุ้นเคย เคยเจอกันมานานแสนนานเหลือเกิน คุณจะรู้สึกมีความผูกพัน เขาจะพาคุณกลับบ้าน คุณจะรู้สึกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ มันรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวมากๆเลยนะคะ และมันจะมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเรื่องของความสัมพันธ์ การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถ้าไม่เคยได้รู้จักกับเขามาก่อนนะคะ บนพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วก็ชีวิตจริง ถ้าได้คุยออนไลน์ เขาจะต้องนัดมาเดทเจอกันถูกไหม หลังจากนั้น ถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนเนี่ยครั้งแรกที่คุณได้พบเจอคุณจะรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ หัวใจมันจะรู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้าน เหมือนอบอุ่น เหมือนคุ้นเคย เหมือนเขาเป็นคนในครอบครัว เหมือนพี่ชาย เหมือนน้องสาวอะไรแบบนี้นะคะ มีความผูกพันซึ่งกันและกัน แล้วก็เหมือนกับว่าตั้งแต่วันแรกก็รู้สึกว่ารู้จักเขาได้ดีมากกว่าใคร รู้จักเขาได้ดีไปลึกๆในหัวใจของเขานะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะจำกันได้ และคุณจะรู้สึกว่าอบอุ่น มีความสุขเป็นตัวของตัวเองนะคะ Random EP ของเรา EP นี้นะ ไพ่ออกมาทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด 15 ใบนะคะ เป็นคนในอดีตชาติของคุณนั่นเองนะคะ ก็ขอให้เป็นคนในอดีตชาติ และเป็นคนที่เข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ เพราะว่าเขาเป็น10เหรียญด้วย เขาจะมาเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่าง ไม่ให้คุณต้องลำบากหรือว่าร้องขอสิ่งใดเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือคนที่เขาจะเข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ แม้มีอุปสรรคยังไงก็ไม่ยอมแพ้ ลุย ลุยแล้วก็หนักแน่นมากๆนะคะ ไม่ยอมถอยง่ายๆด้วย เพราะว่าเขาเจอ The Empress ของเขาแล้ว เขาจะไม่ไปไหนเด็ดขาด ยังไงเขาก็ต้องให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง แล้วก็กลับมาพบเจอกับคุณนะคะ นี่คือ topic ของเรา ใครกำลังจะเข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของคุณนะคะ และก็ทุกสิ่งทุกอย่างการพบเจอกัน คือการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็พัฒนาเป็นความรักนะคะ ที่เป็นรักแท้ที่ตามหาแล้วก็รอคอยกันมานานแสนนานนะคะ This could be the one ค่ะนะคะ คุณเจอแล้วนะคะ You already met the romantic partner you seek นะคะ เหมือนกับคุณเจอแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ก็มี 2 กรณีเจอแล้วก็ยังไม่เจอนะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ใช้เวลาเหมือนกัน คุณคู่ควรที่จะได้เป็นที่หนึ่งของกันและกันนะคะ This could be the one นะคะ เป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกัน แล้วก็ you deserve love คุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะได้ความรักที่ดี ความรักที่สวยงามนะคะ มากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่จะเข้ามาดูแลคุณ take care คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ ซื่อสัตย์เคารพ แล้วก็ให้เกียรติกัน support คุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ Flirt นะคะ คุณจะมีความรักความโรแมนติกที่มาจาก inner ข้างในใจ จะเหมือนกับว่าเป็นหัวใจที่แบบว่าสว่าง แล้วก็มีความสุข สว่างไสวอะไรแบบนี้นะคะทุกคน คุณเป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกัน เพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วนะคะ Reconciliation นะคะ someone from your past is returning to your life นะคะ นั่นคือคนที่คุณอาจจะเจอแล้ว หรือว่าคนในอดีตชาติ 2 กรณีที่บอกไปนะคะ ไพ่สวยงามมากๆ ถึงแม้ความรักทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง มันต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วอะค่ะ การรอคอยนะคะ การดูใจซึ่งกันและกัน การใส่ใจเข้าใจซึ่งกันและกัน มันก็ยากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทั้งเขาทั้งเราจะต้องมีอะไรความพร้อมและมีความที่เหมือนกันเนาะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Romance Angels Past Life Relationship นะคะทุกคนแหม You have known each other before นะคะ คุณรู้จักกันแล้ว ก็มี2กรณีอย่างที่บอกค่ะ คือคนในอดีตชาติ แล้วก็คนที่คุณได้เจอแล้ว เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ และเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะ 10 เหรียญคนนี้นะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบผู้ใหญ่นะคะ แน่นอน ขอคำตอบนางฟ้า Angel Answer สัก2ใบนะคะ ก็ไพ่ก็เริ่มไปแล้วทุกคน <laughs> ขอ Romance Angels Angel Answer 2ใบ Perfect Time ค่ะทุกคน มันเป็นช่วงเวลาแห่งที่ช่วงเวลา perfect ที่สุดเลยนะคะ perfect time เป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่ดีที่สุดเลย เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอรักที่เป็นรักในอดีตชาติของคุณในช่วงเวลาที่ perfect มากๆค่ะ แล้วก็ perfect ทั้งสองคนเลยนะคะ คือจะสามารถไปต่อในเรื่องราวความสัมพันธ์ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวในช่วงเวลาจังหวะเวลาที่ใช่ของชีวิตเรานะคะทุกคนนะ perfect timing ค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะนางฟ้า Not the right time นะคะ แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปลงตัวในช่วงเวลาที่ใช่ perfect time แต่อะไรที่ไม่ใช่ก็จะหลุดไปจากชีวิตของเรานะคะทุกคนนะ ขออีกสักหนึ่งใบสี รู้สึกว่าอยากได้อีกหนึ่งใบค่ะ Opportunity นะคะ โอกาสจงให้โอกาสตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่จริงๆ ถ้าเขาเข้ามาจริงๆ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะว่าจะโอเคหรือไม่โอเค นั่นคือการให้โอกาส การได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน หรือคนที่กำลังจะเข้ามาเราก็ต้องเรียนรู้เขาอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ให้โอกาสตัวเองให้โอกาสเขาในการตัดสินใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพื่อที่จะก้าวต่อไปเป็นรักแท้และการแต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะคะ คนกองที่Random EP นี้ของเรานะคะ <laughs> แล้วก็เจอแล้วก็ยังไม่เจอ2กรณีนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ perfect time กับ not the right time นะคะ จังหวะที่ดีที่ใช่เวลาที่เหมาะสมจะถูกที่ถูกเวลานะคะ จะลงตัวและ flow และมีความสุขมากๆ อะไรที่ไม่ใช่มันก็จะยังคงอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋านะคะว่าได้เลขอะไรนะ เลข7ค่ะทุกคนนะคะ คนที่ใครกำลังจะเข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะคะ เลข7ขอให้เป็น7วัน7สัปดาห์ เดือน7นะคะ ยังไงก็อีก7เดือนนะคะ ขอให้ปีหน้าขอให้ทุกคนได้พบเจอสิ่งที่ดี แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ กับอะไรที่เกี่ยวพันกับเลข7ขอให้ทุกคนเจอเร็วๆ แล้วก็ได้แต่งงานสมหวังเจอคนที่ใช่เร็วๆ เจอคนที่เข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเร็วๆนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ